ทีนี้เดี๋ยวไปแลทางด้านของจังหวัดระนองกันมั่งค่ะไปติดตามในเรื่องของบ้านผักเด็กและครอบครัวจังหวัดระนองค่ะได้ประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาเครือข่ายคุ้มครองเด็กในระดับตำบลเพื่อพัฒนาศักยภาพของเครือข่ายในการคุ้มครองเด็กให้มีประสิทธิภาพค่ะ นายราชันมีน้อยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและก็พัฒนาเครือข่ายคุ้มครองเด็กในระดับตำบลจังหวัดระนองจัดโดยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระนองค่ะเพื่อจะพัฒนาศักยภาพของเครือข่ายในการคุ้มครองเด็กในระดับตำบลให้สามารถจะดำเนินการในการสงเคราะห์และคุ้มครองพิทักษ์สิทธิเด็กในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทั่วถึงอีกทางเพื่อจะสร้างกลไกค่ะแล้วก็ขยายเครือข่ายในระดับตำบลเป็นการพัฒนาศักยภาพคณะอนุกรรมการศูนย์ชุมชนคุ้มครองเด็กระดับตำบลให้เด็กเนี่ยค่ะได้รับการคัดกรองตามมาตรฐานการเลี้ยงดูเด็กขั้นต่ำ ซี เอ็ม เอส ที ค่ะข่าวถึงสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการขั้นพื้นฐานได้รับการช่วยเหลือตามสภาพปัญหารวมไปถึงการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิการสวัสดิภาพตามความเหมาะสมโดยมีเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะมีสภาเด็กเยาวชนระดับตำบลจำนวนสามสิบแห่งแล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระนองเข้ารวมค่ะ
ครับซึ่งตามพรบคุ้มครองเด็กนะครับพศสี่หกนะครับกำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่คุ้มครองสวัสดิการสวัสดิภาพเด็กเนี่ยในเขตพื้นที่รับผิดชอบโดยคณะกรรมการคุ้มครองเด็กรับชาติและคณะกรรมการคุ้มครองเด็กนะครับจังหวัดเป็นกลไกในการประสานความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับในการสงเคราะห์คุ้มครองสภาพเด็กเพื่อให้ดำเนินการเกิดประสิทธิภาพและก็สามารถเชื่อมโยงได้รับจังหวัดและรับชาติเป็นระบบครับ
ค่ะ